แย่แล้วหมดมุกจะเอาอะไรไปสู้ คุณชาย-ลายกินรี แฟนละครช่อง7 เถียงกันสนั่นไม่อยากแพ้จริงไหม เอาละครรีรันกลับมาลงอีกเปิดเรตติ้งละครศุกร์เสาร์อาทิตย์ 2 ช่องใหญ่ งานนี้มีผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ยกแรกช่อง 3 ได้ยิ้มก่อน แต่จากนั้นหมอชิตกินเรียบจะเป็นอย่างไรไปดูกันเต็มๆเลยค่ะ เริ่มที่วันศุกร์ที่ 13 กันยายน กับภูตแม่น้ำโขงตอนจบ ที่ทำเรตติ้งสุดปังได้ไปถึง 3.6 ทุบอุ้มรักปาฏิหาริย์ช่อง7ได้สำเร็จ เพราะอีกเรื่องได้ไปที่ 3.5 อย่างไรก็ตาม 2 วันถัดมากับการที่ช่อง 3 เลือกส่งละครรีรันให้รักพิพากษาของเบลล่ารานีและพีคกองทัพลงจอชนก็เลยส่งผลให้อุ้มรักปาฏิหาริย์ช่อง7กลับมาพลิกแซงเอาชนะคืนได้โดยอุ้มรักปาฏิหาริย์ทำไปได้ที่ 4.2 และ 3.6 ส่วนให้รักพิพากษาทำได้แค่ 1.6 และ 1.4 ส่วนช่อง 3 เผยละครครึ่งปีหลัง 2565 ปล่อยหมัดเด็ดจัดหนักจัดเต็มพร้อมเสิร์ฟละครคุณภาพฟอร์มยักษ์คับจอ 15 เรื่องครบรสหลากหลายแนวพร้อมทัพนักแสดงระดับแนวหน้าของประเทศทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ตอกย้ำผู้นำคอนเทนต์ละครอันดับหนึ่งของเมืองไทยได้แก่สายลับลิปกลอสมัดหัวใจซุปตาสาบซ่อนรักชายแพทย์สยาที่สุดของหัวใจลายกินรีป่านางเสือโปงลางฮักออนซอน18มงกุฎสะดุดเลิฟรากแก้วล่าสุดหลังจากช่องวัน 31 ปล่อยหมัดเด็ดละครครึ่งปีแรกกวาดทุกกระแสความชื่นชมไปอย่างสวยงามพร้อมด้วยเรตติ้งการันตีความสำเร็จที่ครองใจคนดูมาอย่างต่อเนื่องก็ถึงเวลาปล่อยละครดีนักแสดงเด็ดครึ่งปีหลัง 2565 บุกเสิร์ฟความสนุกครบรสกระแทกหน้าจออีกครั้งเช่นดงดอกไม้คุณชายจันกลางใจมณีสวัสดิ์พระนคร 2410 เจ้าสาวยืนหนึ่งข้าวเหนียวทองคำล่าสุดได้มีเหล่าบรรดาแฟนละครจำนวนมากออกมาแสดงความเป็นห่วงในเว็บไซต์พันทิป .com ในหัวข้อชื่อกระทู้ช่อง7แย่แล้วจะเอาอะไรมาสู้คุณชายและลายกินรีโดยได้บรรยายเพิ่มเติมไว้ว่ามีสต็อกเรื่องไหนจะสู้ได้บ้างหวังว่าคงไม่รีรันมานะโดยหลังจากนั้นไม่นานเหล่าบรรดาแฟนคลับช่องได้ออกมาโต้ตอบอย่างดุเดือดอาทิเช่นน่าจะป้อมปางบันนะโพสแซะช่อง7คงไม่ใช่แฟนช่อง7ละมั้งทำไมถึงมั่นใจว่าติ่งช่อง7ติ่งช่อง3ไม่ต่างกันหรอกมั้งพอโพสอะไรแบบนี้โยนว่าติ่งช่อง7สมองกลวงหรอถึงว่าติ่งช่อง7ติ่งช่องแหละกูว่าพยักง่ายสบายเรื่องไหนที่คิดว่าจะดังมันจะแป๊กดูทุกเรื่องค่ะเรื่องไหนสนุกดูไม่สนุกเทคุณชาย-ลายกินรีน่าดูทั้งสองเรื่องช่อง7คงชาติพยัคฆ์คมนักเลงป้อมปางบานโยกไปแทนเข็มซ่อนปลายพอคู่แข่งไม่น่ากลัวรีรันก็ชนะแล้วกว่าลายกินรีจะมาป้อมก็น่าจะไปเกือบเกือบกลางเรื่องส่วนคุณชายนี่ชนเต็มๆแน่นอนเรื่องไหนสนุกมาวินไป ส่วนเรื่องไหนที่มาชนต่อไปเดาว่าช่อง 7 ส่งบูแน่นอน วันจันทร์ทางช่อง 7 น่าจะป้อมบางบัน แต่ช่อง 3 ส่งลายกินรีมาวันจันทร์เหรอคะ แต่มีเลือดกากีด้วยนี่ของช่อง 8 แนวพีเรียดทางถนัดเขานี่ช่อง 8 อ่ะ นักแสดงก็มากฝีมือไม่แพ้ช่องวันเลยนะ ช่อง 8 เลือดกากีพีเรียดรสแซบช่อง 7 ป้อมปางบาน แนวข้ามภพประมาทเลือดกากีไม่ได้นะ เพราะมีแต่นักแสดงมากฝีมือไม่แพ้ช่องวันเลยอะ เคลลี่ เขตฐานทัพ อินดี้ เอ๊ะ เบนซ์ปุณยาพร แม่อีทดวงใจ ถ้าเทียบเรตติ้งอาจจะไม่ติดแต่กระแสตอบรับดีพอสมควรนะ เลือดกากีจะลงจอพร้อมกันกับคุณชายเลย เปลี่ยนเวลาเป็น 20:30 น.เหมือนช่องอื่นเลย ใครชอบแบบไหนก็รอดูหน้างานเลย ไม่ต้องมาบลัฟหรือแขวะกันเรื่องเรตติ้ง กระแสตัวท็อปขาดทุนกำไรอะไรหรอก คนดูก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาอยู่แล้ว มีหน้าที่ดูแค่นั้น อยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ปิด แต่ละช่องมีเสน่ห์และการดึงดูดคนดูไม่เหมือนกัน ใครชอบแบบไหนก็ไปช่วยปั่นกระแสให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเลย ทีวีมีกี่เครื่องก็เปิดดูให้หมด โทรศัพท์มีกี่เครื่องก็เปิดดูออนไลน์ ช่องที่ตัวเองชอบไปเลย เนี่ยภักดีของช่องจริงค่ะ